วันนี้มาแนะนำสามหนุ่มหล่อของเรื่องผาญจิงจิงกันค่ะ สามบุรุษแห่งตระกูลหลัว บุตรชายคนโต นามว่าหลัวอีผาน อายุ 30 ปีเต็ม เขาคือแม่ทัพหนุ่มผู้สืบทอดตำแหน่งต่อจากบิดา เป็นชายชาตินักรบผู้เชี่ยวชาญการศึกมาตั้งแต่เยาว์วัย และต้องออกศึกมาตลอดชีวิต ด้วยความแข็งกร้าวและเด็ดเดี่ยวในสมรภูมิรบ บางครั้งก็ทำให้เขาดูเย็นชาและไม่ค่อยอ่อนโยนนัก แต่ลึกๆแล้ว เขากล้าหาญและพร้อมสละชีพเพื่อปกป้องชาติและครอบครัว หากเมื่อใดที่เขามอบหัวใจให้แก่ใครแล้ว ความอบอุ่นอ่อนโยนของเขาก็พร้อมจะเผยออกมาอย่างเต็มที่ บุตรชายคนที่สอง หลัวหลงผาน วัย 27 ปี เป็นชายหนุ่มผู้เงียบขรึมและช่างน้อยใจ เขามีความสามารถรอบด้าน ทั้งศิลปะ อักษร วิชาการ และยุทธ แต่ในเรื่องความรัก เขาไม่เป็นรองใคร เพราะเขาใส่ใจทุกอย่างเกี่ยวกับสตรีที่เขารักอย่างลึกซึ้ง บุตรชายคนเล็กสุด หลัวจุ้นผาน วัย 20 ปี ชายหนุ่มผู้มีอารมณ์ขุ่นและมองโลกในแง่ดีเสมอ เขามักจะสร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้แก่คนรอบข้าง ด้วยความที่เป็นบุตรชายคนเล็กสุด และอายุห่างจากพี่ชายมาก เขาจึงมีเวลาว่างมากมาย และมักจะใช้เวลาเหล่านั้นไปกับการอ่านหนังสือหลากหลายประเภท แต่ที่ชอบที่สุดคือหนังสือแนวอีโรติก ถึงจะดูเจ้าชู้ขี้เล่นเพียงใด หากเขารักใครแล้ว ก็จะรักอย่างสุดหัวใจ ทุ่มเททุกอย่าง และเอาใจเก่งเป็นที่หนึ่ง อีกทั้งยังเชี่ยวชาญในการสืบหาข้อมูลเกี่ยวกับคนที่เขาสนใจอีกด้วย